Charge Blade ถือเป็นอาวุธที่โหดมาก และนี่คือวิธีการเล่นในเกม Monster Hunter Wilds ขออนุญาตแชร์เป็นปุ่มจอย PlayStation นะครับ เพื่อให้หลายคนเข้าใจได้ง่ายๆ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในภาค Wilds คือ Focus Mode สามารถกด แอล สอง ค้างเพื่อเล็งจุดอ่อนและโจมตีได้ง่ายๆ ในขั้นตอนแรกคุณจะต้องเก็บขวดน้ำยาหรือเรียกอีกอย่างว่า Phial ก่อน โดยในภาค Wilds จะสามารถเก็บได้ทั้งสองขั้น ถ้าในขั้นแรกรูปแบบของ Phial จะอยู่ในขวด ขั้นที่สองน้ำยาจะทะลักออกมา ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้เก็บครบทั้งสองขั้น มันจะเพิ่มความรุนแรงและระยะเวลาในการชาร์จสิ่งต่างๆ ที่ผมจะอธิบายต่อจากนี้ โดยวิธีการเก็บ Phial ของ Charge Blade จะสามารถเก็บด้วยวิธีการใช้ดาบตี โดยการกดสามเหลี่ยมสามที ฮิตสุดท้ายจะจบด้วย Spinning Slash ท่านี้จะมีการตั้งการ์ดในตัว การ guard up พูดง่ายๆก็คือยกโล่กันธรรมดา และการ์ดคือ Parry จะช่วยให้เกจ Phial ของเราขึ้นได้ หรือจะกดสามเหลี่ยมแล้วกด O ตามทิศทางจะเป็นการสไลด์แล้วจบลงด้วย Spinning Slash ท่านี้สามารถใช้ในการ Reposition ได้ หรือวิธีที่เร็วที่สุดก็คือการกด O ค้างเพื่อชาร์จ แล้วปล่อยให้ถูกจังหวะจะเป็นท่าชาร์จ Double Slash ต่อด้วยสามเหลี่ยมจะเป็น Spinning Slash คอมโบนี้ถ้าทำสองครั้งติดขวด Phial และดาบจะแดงขึ้นทันที Double Slash Spinning Slash Double Slash เก็บ วิธีดูเกจของ Phial ถ้าดาบเราเหลืองหรือพื้นหลังเกจเหลือง เราจะเก็บได้สามขวด แต่ถ้าพื้นหลังแดงหรือดาบเราแดงจะเก็บได้เต็มขั้น วิธีเก็บ Phial ให้กด อาร์ สอง และ O พร้อมกัน เพื่อเก็บ Phial เข้าโล่ ไม่งั้นเราจะโจมตีต่อในโหมดดาบไม่ได้ จากนั้นก็กดสามเหลี่ยมหรือสามเหลี่ยม O พร้อมกัน หรือ X เพื่อไม่ให้เราเป็นเป้านิ่งนานเกินไป ส่วนใหญ่ผมจะใช้ท่า Shield Thrust กดสามเหลี่ยม O ต่อ เป็นการเอาโล่กระแทกถนัดมือดี เมื่อ Phial เราเต็มแล้วต่อไปเป็นการชาร์จเข้าโล่ โดยในภาค Wilds นี้จะมีทั้งหมด สาม วิธี วิธีแรกให้กดสามเหลี่ยม O สาม รอบ ตบท้ายด้วย อาร์ สอง ฟัน Shield Thrust ชาร์จ Spinning Slash วิธีที่สอง เมื่อเราการ์ดได้ให้กดสามเหลี่ยม O พร้อมกัน ตบท้ายด้วย อาร์ สอง จะเป็นการชาร์จต่อด้วย Spinning Slash วิธีที่สาม เป็นท่าใหม่ในภาค Wilds ทำต่อเนื่องได้จากการเก็บ Phial แล้วกด O ค้าง จะเป็นการชาร์จเข้าในโล่ทันที ถือเป็นท่าที่ดีและเท่มาก เมื่อโล่ของเราได้รับการชาร์จทำให้สามารถบล็อกการโจมตีที่รุนแรงขึ้นได้ และสามารถชาร์จดาบกับใช้ ulti ต่อได้ ชาร์จโล่เป็นสิ่งที่ควรทำอันดับแรก ต่อมาคือการชาร์จดาบ สามารถใช้เป็นท่าต่อเนื่องจากท่าที่เราเก็บ Phial โดยการกดสามเหลี่ยมค้างแล้วปล่อยให้ถูกจังหวะ เวลาโจมตีจะมีระเบิดของ Phial ทำให้เราโจมตีได้รุนแรงและเก็บ Phial ได้ไวกว่าเดิม ข้อดีอีกข้อคือเมื่อดาบของคุณแดง คุณจะยังสามารถโจมตีต่อเนื่องได้ เพื่อดึงเชิงรอเก็บ Phial ในจังหวะสำคัญ การชาร์จดาบก็ถือเป็นสิ่งสำคัญ ที่คุณจะต้องหมั่นชาร์จให้ดาบโจมตีได้เต็มประสิทธิภาพและรุนแรงตลอดเวลา ตามชื่อของชาร์จเบลด วิธีการ์ดหรือ Parry โดยส่วนมากท่าฟันของชาร์จเบลดในโหมดดาบทุกท่าที่ยกโล่ไว้ข้างหน้า อย่างท่า Spinning Slash ชาร์จโล่ กับการกด อาร์ สอง ให้ตรงจังหวะ และท่าที่ดีที่สุดในการทำให้ติดการ์ดง่าย คือการกด อาร์ สอง กับสามเหลี่ยม จะเป็นการเสียบดาบปักเข้าไปในโล่ จะให้ timing ที่นานกว่า การการ์ดหรือ Parry ถือเป็นท่าสำคัญที่จะต้องฝึกใช้ไม่ต่างจากการชาร์จโล่ชาร์จดาบ เพราะมันจะช่วยเปิดโอกาสให้คุณใช้ท่าที่สำคัญต่อไปนี้ ท่า ulti AED และ SAED ท่า AED เป็นการปล่อยพลังจาก Phial หนึ่งขวด หรือ ulti เล็ก SAED เป็นการปล่อยพลังทั้งหมดที่มีอย่างรุนแรง หรือ ulti ใหญ่ วิธีแรกเมื่อคุณกดการ์ดได้ กดสามเหลี่ยม O จะเป็น SAED หรือถ้าศัตรูไม่อยู่ในระยะขณะชาร์จ เลื่อนอนาล็อกซ้ายลงพร้อมกับกดสามเหลี่ยม จะเป็นการปล่อย AED แทนเพื่อ save Phial ของคุณ วิธีที่สอง กด O สไลด์ออกมา เก็บ Phial แล้วกดสามเหลี่ยม O สองครั้ง Shield Thrust AED ถ้ากดสามเหลี่ยม O ซ้ำอีกทีจะเป็นท่า SAED เป็นการปล่อยพลังทั้งหมดที่มีอย่างรุนแรง แต่จะใช้เวลาร่ายนาน จริงๆแล้วสามารถกดสามเหลี่ยม O สองครั้งต่อจากการโจมตีอะไรก็ได้ แต่แนะนำให้สไลด์ออกมา เพราะมันจะใช้ระยะเยอะ ถ้าคุณเข้าใจในการใช้งานของท่า Shield Thrust แล้ว ท่า ulti พวกนี้จะใช้งานได้ง่ายขึ้นมาก SAED เป็นท่าที่ใช้ต่อกับท่าการ์ดได้ดีที่สุด เมื่อคุณกดแม่นการเล่นชาร์จเบลดจะทรงพลังมากที่สุด ถ้าจะเล่นชาร์จเบลดให้โหดต้องใช้ SAED ให้เป็น โหมดขวาน ถือเป็นอีกศาสตร์ของการเล่นอาวุธชิ้นนี้ วิธีเข้าสู่โหมดนี้ทำได้สองวิธีคือกด อาร์ สอง สามเหลี่ยม และกด อาร์ สอง ขณะที่คุณกระโดด สามารถกลับมาโหมดดาบได้โดยการกด อาร์ สอง อีกรอบ การตีในขณะที่อยู่ในโหมดขวาน กดสามเหลี่ยมหนึ่งครั้งจะเป็นการเสย กดอีกครั้งจะเป็นการสับลง กด O จะเป็นการเหวี่ยงขวานแล้วระเบิด Phial ออกไปหนึ่งขวด สามารถกด AED ต่อด้วย SAED ได้ทันทีเมื่ออยู่ในโหมดขวาน แต่ถ้าอยากให้ damage รุนแรงการเข้าสู่ Power Axe Mode ก็เป็นทางเลือกที่ดีกว่ามาก โดยการเข้าสู่โหมดนี้จะเปลี่ยนขวานเราเป็นเลื่อย เหมือนเครื่องพิซซ่าคัตเตอร์ทำได้ทั้ง สี่ วิธี วิธีแรกขณะที่คุณการ์ดติด กดสามเหลี่ยมจะเป็นการเข้าสู่ Power Axe Mode วิธีที่ สอง ถ้าคุณกระโดดติดหัว monster ในตอนท้ายกด อาร์ หนึ่ง รัวๆ จะเป็นการสับด้วยพิซซ่าคัตเตอร์อย่างรุนแรง และเข้าสู่ Power Axe Mode ในทันที วิธีที่ สาม ขณะที่คุณการ์ดติดแอนิเมชันนี้ ให้กดสามเหลี่ยมจิ้มรัวๆ เมื่อ monster ถอยออกมา กดสามเหลี่ยมอีกทีจะเป็นการเข้าสู่ Power Axe Mode วิธีสุดท้ายง่ายสุด กดเล็งด้วย Focus Mode ในโหมดดาบหรือขวานก็ได้ แล้วกด อาร์ หนึ่ง ให้โดนแผลของ monster ตัวละครจะทำการจิ้มด้วยดาบ และปั่นด้วยเครื่องตัดพิซซ่าอย่างรุนแรง ในขณะที่อยู่ในโหมด Power Axe Mode การกดตีสามเหลี่ยมและ O ถ้าคุณทำการกดค้างมันจะเป็นการโจมตีที่ปั่นอย่างรุนแรง และเมื่อคุณกดสามเหลี่ยม O เพื่อ AED จะใช้ Phial แค่ครึ่งเดียว จากนั้นกด O ตามอีกครั้งจะเป็นการเหวี่ยงและปั่น ปิดท้ายด้วย SAED อีกรอบ ในโหมดนี้ขวานของเราจะโจมตีรุนแรง และลดการใช้งานจำนวนของ Phial เป็นอย่างมาก แต่ก็จะเสียคมอาวุธไวเช่นกัน ถ้าใครจะใช้ขวานก็อย่าลืมเข้าโหมดนี้ก่อน ถึงจะดึงประสิทธิภาพที่สูงที่สุดได้ ชาร์จโล่ ชาร์จดาบ ชาร์จ Spinning Slash เก็บ Phial ต่อ เข้าสู่ Power Axe Mode สับ ฟัน สับ ฟัน ทิ้งระยะเพื่อรอกาด แล้วสวนด้วย SAED หงายไปเลย SAED ล้มไปเลย Charge Blade ถือเป็นอาวุธที่เข้าใจยากสำหรับมือใหม่ แต่เมื่อคุณเข้าใจวิธีการชาร์จโล่ชาร์จดาบหรือการเข้าสู่ Power Axe Mode อย่างถ่องแท้แล้ว มันจะเป็นอาวุธที่โหดมากชิ้นหนึ่ง ถ้าใครมี trick อะไรเพิ่มเติมมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้ทันที เผื่อให้คนที่กำลังฝึกชาร์จเบลดเรียนรู้ได้ไวขึ้น Enjoy ครับ เจอกัน